อยากเห็นรูปครอบครัวใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทุกคนเป็นห่วงคุณลุงกันใหญ่ นึกว่าหายไปไหน ที่แท้ กลับไปสอบเถอะครับคุณลุง ทุกคนรออยู่
เป็นไงตาพัดเจอท่านไหม
อยู่ข้างบน
ท่านคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ นี่หล่อนทำอะไรท่านอะทำไมท่านถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ
นี่เหลวไหลนะเด็กคนนี้ช่วยชีวิตฉันไว้นะ ทำไมเธอถึงมีอกุศลอะไรแบบนี้ฮะ
ช่วยชีวิต เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ฉันไม่อยากเล่านะฉันอยากจะพักผ่อน
งั้นเดี๋ยวพาไปนะคะ
ไม่ต้องอะ
แต่ท่านต้องมีคนดูแลนะคะ
ฉันมีแล้ว นี่ไง หนู พาฉันไปข้างบนหน่อยนะ
ระวังนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ฉันว่านะ เธอคงจะต้องเตรียมตัวเก็บข้าวของย้ายลงไปอยู่ในกระป๋องซะละมั้ง <laughs> ไปกันเถอะลูกจ๋า เราไปหากระป๋องให้เขากันดีกว่า <laughs>
ทำอย่างนี้ต้องการอะไรฮะ
คุณผู้หญิงหมายความว่ายังไงคะดิฉันไม่เข้าใจ
คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันจะบอกให้นะ ถ้าจะหวังรวยทางลัดแล้วก็มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก
ดิฉันคิดว่าคุณผู้หญิงกำลังเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ คนเขาวุ่นวายหาท่านกันทั้งรีสอร์ท เธอไปเจอแทนที่จะมาตามคนอื่น กลับไปประจบประแจงเอาหน้าอยู่คนเดียวอ่ะ คุณจะหวังว่าจะได้ค่าตอบแทนในการช่วยชีวิตท่านไว้งั้นสิ
ดิฉันไม่ได้คิดนะคะไม่ได้คิด
โกหก ผู้หญิงอย่างเธอ ฉันมองตาเดียวก็รู้แล้ว ว่าต้องการอะไร
ดิฉันขอเรียนด้วยความสัตย์จริงนะคะ ว่าดิฉันช่วยคุณท่าน เพราะว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่เคยคิดอะไรไปมากกว่านั้นเลย ถึงแม้ว่าครอบครัวของดิฉันจะยากจน แต่ว่าพ่อแม่ของดิฉันก็สอนดิฉันว่าเงิน ไม่ได้มีความสำคัญเท่าน้ำใจ ดิฉันไม่เคยคิดอะไรแย่ๆอย่างที่คุณคิด อย่ากลัวไปเลยค่ะ
แม่ผมอะ เข้าใจคุณผิดไปเยอะ แม่คิดว่าการที่คุณช่วยคุณท่านน่ะ เพราะคุณต้องการค่าตอบแทนเล็กน้อย แต่ผมว่านะ คุณเนี่ยไม่โง่แบบนั้นหรอก ใช่ไหม
นี่คุณหมายความว่ายังไง
นี่ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยผมเจอมาเยอะแล้ว ต่อหน้าทำไมไร้เดียงสา แต่พอลับหลังเนี่ย ก็หวังจับเศรษฐีแก่ หวังรวยทางลัดใช่ไหมล่ะ
นี่คุณ
นี่ อย่าเพิ่งโมโหสิครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ใครๆก็อยากสบายทั้งนั้นแหละจริงไหม แต่ที่มาจะมาเตือน จะทำอะไรก็ให้รีบทำเข้า เพราะแต่แก่แล้วนะ จะอยู่อีกนานแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ คืนชักช้าเนี่ย มันจะไม่ทันการนะ
คนบ้า คนชั่ว คิดชั่วพูดชั่ว
อ้าวยายนุช ทำอะไรอยู่อะ วาดรูปอะไร
ไม่มีอะไรค่ะแม่นุชก็วาดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
จริงอะไหนขอแม่ดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรค่ะแม่
อ้าวไม่มีอะไรก็ขอดูหน่อยสิวาดรูปอะไรก็ฉันอยากรู้นี่
ก็ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ทำไมฉันดูไม่ได้หรือไง นี่มันไอ้ นี่ขนาดนี้แล้วยังบอกไม่มีอะไรอีกเหรอ
คือก็
คืออะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าคืออะไร แกนี่ใจแตกไปแกใจแตกไปถึงไหนแล้วเฮ้ยยังดูใจแตกไปถึงไหนใจแตกไปถึงไหน เสียแรงเป็นลูกฉันทำไมถึงได้ตาต่ำเป็นตาตุ่มแบบนี้
แม่ก็ มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะแม่ นุชก็แค่วาดรูปเล่นเฉยๆอ่ะ
วาดรูปเล่นเหรอ ฉันเป็นแม่แกนะฉันดูตาแกแป๊บเดียวฉันก็รู้แล้วว่าแกคิดอะไร ไม่ต้องมาหลบตาฉัน ฉันจะบอกให้นะแกจะต้องจำเอาไว้ให้ดีว่าแกเป็นใคร แกเป็นหลานสาวคนเดียวของคุณลุงเอกรินอีกหน่อยเราสองคนแม่ลูกจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแกไม่ควรจะมาสนอกสนใจกับไอ้ตังเกคนนี้
แต่มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยนี่คะแม่
ทำไมถึงจะไม่เกี่ยว รู้เอาไว้ด้วยนะว่าเราสองคนแม่ลูกเนี่ยอยู่ในตระกูลหงส์เพราะฉะนั้นไม่ควรจะลดตัวลงไปเกลือกลั้วกับไอ้พวกไก่กาให้มันเสียราศี
แต่นุชว่าเงินมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยนี่คะ อีกอย่าง ถ้าคนรวยเป็นหงส์คนจนเป็นกา แล้วถ้าเกิดลุงเอกไม่ยกสมบัติให้เราอะนุชกับแม่ไม่กลายเป็นไก่เป็นกาไปได้หรอ
หุบปาก แกอย่ามาตีสำนวนกับฉันนะ คนอย่างฉันน่ะไม่มีวันตกอับหรอก คุณลุงเอกน่ะจะต้องยกสมบัติให้เรา ส่วนแก ฉันขอสั่งเอาไว้เลยนะ เลิกติดต่อแล้วก็เลิกยุ่งแล้วก็เลิกสนใจกับไอ้ตังเกไอ้ดำคนนี้เด็ดขาดเข้าใจไหม
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันได้ดีก็อาจจะมีสักทีที่ฟ้าบังเอิญเป็นใจดวงตะวันสดใสพรุ่งนี้ก็คงส่องมาที่ฉัน ก็อาจจะมีสักคนที่เขาดีๆที่เข้ามาเติมชีวิตที่ดีให้กันคงจะมีวันนั้น ที่มันเป็นวันของฉัน